สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เป็นคอมเมนต์และเรื่องราวของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ชื่อว่าทิม เขาเป็นชาวสหรัฐมีครอบครัว และอาศัยอยู่ในจังหวัดท้องถิ่นของประเทศฟิลิปปินส์ทิมได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพื่อที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจพื้นที่อื่น ๆ ในเอเชีย นอกจากประเทศฟิลิปปินส์เพื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่ในฟิลิปปินส์ซึ่งได้เดินทางมาที่ภาคอีสานของประเทศไทย จากคลิปทางช่อง YouTube ของทิมนะครับ ซึ่งช่องของเขามีผู้ติดตาม หนึ่งแสน กว่าคน โดยมีชื่อคลิปว่ารถไฟ สองร้อยสิบหก บาททั่วไทย วงเล็บเงินน้อย เป็นการผจญภัยนั่งรถไฟพัดลมในประเทศไทย ซึ่งเขาได้อธิบายใต้คลิปว่า การเดินทางที่เต็มไปด้วยฝุ่น เก้า ชั่วโมง นำฉันเข้าสู่ใจกลางประเทศไทย ด้วยคนไทยที่ช่วยเหลือแบ่งปันข้าวเหนียว และเดินทางมาถึงพร้อมกับตัวตลกในเมือง ฉันมีภารกิจที่จะได้เห็นต่างจังหวัดของประเทศไทย เพื่อทำความเข้าใจกับพื้นที่อื่น ๆ ในเอเชีย และเปรียบเทียบกับพื้นที่ที่ฉันอาศัยอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์ทิมได้เดินทางจากฟิลิปปินส์มาที่กรุงเทพมหานครนะครับ จากนั้นเขาก็เดินทางจากกรุงเทพมหานครไปที่จังหวัดอุดรธานี แต่ว่าเป็นการนั่งรถไฟพัดลมชั้นสามนะครับ ในระหว่างที่ทิมเดินทางเพื่อไปจุดขึ้นรถไฟนะครับ เขาก็เห็นชาวต่างชาติหลายคนในนั้น แต่ละคนนะครับก็มีการใส่กางเกงช้างไทยด้วย ในระหว่างที่ทิมนั่งรอรถ เมื่อทิมได้ยินเสียงเพลงชาติไทยดังขึ้น เขาก็ได้ยืนเคารพธงชาติ พร้อมกับคนไทยหลายคนที่นั่งรอรถด้วยกันนะครับ จากนั้นเขาก็ได้ขึ้นรถไฟพร้อมกับบอกความรู้สึกว่าดูเหมือนว่ารถคันนี้จะเป็นประสบการณ์แบบท้องถิ่นมาก ก่อนหน้านี้ฉันเคยนั่งที่ประเทศเวียดนาม ในระหว่างที่ทิมนั่งรถนะครับ ทิมก็ได้พูดกับตัวเองว่า ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันนั่งอยู่ผิดที่ ฉันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี แต่ฉันนั่งอยู่ในที่นั่งคนอายุ สามสิบ สามสิบเอ็ด ปี ที่นั่งของเขาอยู่ด้านใน ตรงนี้แออัดไปด้วยคน สามสี่ คน พร้อมกับหัวเราะ
I'm fifty-one, and this is thirty and thirty-one. My seat is in a completely packed out section with three other people in a four-person section. So.
สักพักนะครับก็มีเพื่อนโดยสารที่นั่งอยู่ข้างทิมนะครับชวนเขากินข้าวเหนียว ซึ่งทิมเองก็ไม่ปฏิเสธนะครับก็ได้ลองชิมข้าวเหนียวไป จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เอาข้าวกล่องมาให้ เป็นเมนูผัดกระเพราไก่ไข่ดาว เขาบอกว่ารสชาติของไก่นั้นดีมาก การเดินทางของเขาใช้เวลานั่งรถ เก้า ชั่วโมงไปถึงอุดรธานี และเขาก็ต่อรถด้วยการนั่งสามล้อไปที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งในย่านจังหวัดอุดรธานี เมื่อถึงโรงแรมทิมตกใจกับคุณภาพของห้องกับราคาของโรงแรมเป็นอย่างมากนะครับด้วยราคา สี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อคืน ซึ่งมันไม่น่าเชื่อว่าจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน จากนั้นนะครับทิมได้เยี่ยมชมห้างสรรพสินค้า ร้านขายอาหาร ผลไม้ ร้านของชำ เพื่อที่จะเปรียบเทียบราคากับฟิลิปปินส์เขาบอกว่าของที่นี่วางอย่างเป็นระเบียบ มีพื้นที่มากมายระหว่างทางเดิน ซึ่งมันไม่ค่อยเห็นมากในฟิลิปปินส์และยังมีผลิตภัณฑ์ที่ไม่สามารถหาซื้อได้ที่ฟิลิปปินส์อย่างเช่นเนื้อวากิว เมืองระดับสามแห่งนี้มีของให้เลือกมากมาย จากคนที่มีงบมากไปจนถึงคนที่มีงบน้อยสำหรับวันถัดมานะครับทิมได้สร้างปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้าน โดยการเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ ไปสถานที่ปั้นดินเผา แล้วเขาก็ได้ลองปั้นดินเผาดูนะครับทิมบอกว่าเขาไม่สามารถเที่ยวรอบจังหวัดได้ แต่ก็คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะคล้ายกับฟิลิปปินส์ และนอกจากนี้นะครับทิมก็ได้ไปดูการเล่นตะกร้อของคนในท้องถิ่นด้วย ซึ่งตัวทิมเองนั้นก็ไม่รู้ว่ามันคือกีฬาตะกร้อนะครับสุดท้ายนะครับทิมได้ทิ้งท้ายว่าขอบคุณประเทศไทยมันเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเปิดหูเปิดตาของเขา จากคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ทำให้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น แล้วก็มีชาวต่างชาติบางส่วนนะครับได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์ด้วย แล้วก็มีชาวเน็ตไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับชาวต่างชาติคนแรกนั้นเขาบอกว่าผมใช้รถไฟขบวนนี้จากสถานีรถไฟเก่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แฟนสาวชาวไทยตอนนั้นกำลังกินหนอนแห้งและแมลงทอดเป็นของว่างบนรถไฟ ต่อมาเราไปเที่ยวที่ลาว ไม่ไกลจากอุดรธานี ฝั่งตรงข้าม แม่น้ำโขง และปีนประตูชัยที่เวียงจันทร์ นั่นเป็นช่วงเวลาที่ดี แตกต่างอย่างสิ้นเชิง และราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อในตอนนั้นความคิดเห็นคนถัดมานะครับเขาบอกว่าน้อยมากที่จะเห็นวิดีโอเกี่ยวกับการนั่งรถไฟชั้นสามในประเทศไทย ฉันรักมัน ชาวต่างชาติคนถัดมานะครับเขาบอกว่าทิมสำรวจต่อไปมันน่าสนใจที่จะได้รู้หลายส่วนของประเทศไทย คนต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นว่าขอบคุณที่พาฉันไป ฉันสนุกกับการเดินทางของคุณเป็นส่วนใหญ่ เพราะคุณทำงานทั้งหมดการนั่งรถไฟดูเหมือนเป็นการทรมาน แต่ตลาดและโรงแรมทำให้ทัศนคติของฉันดีขึ้นจริงๆ สถานที่น่าสนใจอย่างแน่นอน มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาครับก็บอกว่าความแตกต่างอย่างมากหากคุณเปรียบเทียบราคาและระดับห้องพักของโรงแรมในฟิลิปปินส์ สำหรับคนถัดมานะครับได้เข้ามาชื่นชมทิมว่า ว้าว ไม่มีเครื่องปรับอากาศเป็นเวลา เก้า ชั่วโมง ในสภาพแวดล้อมที่ร้อน คุณคือทหารทิม คนถัดมานะครับได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่าวิดีโอที่ดีที่สุดที่คุณทำได้มาระยะหนึ่งแล้ว ทิมสนุกจริงๆ ดูเหมือนว่าคุณจะสนุกนะ ฉันไม่สามารถนั่งที่นั่งราคาถูกได้ เก้า ชั่วโมง คุณทำได้ดีมาก ครั้งสุดท้ายที่ฉันนั่งรถไฟไปอุดร คืออยู่ในตู้นอนปรับอากาศชั้นสอง มันสะอาดมาก และคุ้มค่ามากความคิดเห็นถัดมานะครับเขาบอกว่าชอบอาหารรถไฟไทย ยังคงมีความทรงจำเมื่อสิบปีที่แล้ว ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะกลับไป คนถัดมาครับเขาบอกว่าการซื้อของชำนั้นทำให้ฉันสนใจในนิวยอร์กฉันจ่ายเงินเกือบสามร้อยเหรียญสหรัฐหรือมากกว่านั้นสำหรับสินค้าในตะกร้าที่จำนวนเท่ากันห้องพักในโรงแรมนั้นราคาสี่สิบห้าดอลลาร์ต่อคืนประหยัดจริงๆคุณยังบอกว่าอาหารไทยดีกว่าอาหารฟิลิปปินส์คุณพูดถูกอาหารไทยมีรสชาติดีฉันสรุปว่าหวังว่าทิมจะมาอยู่เมืองไทยกับคริสซี่และเดลคุณคงมีเรื่องดีๆที่จะพูดเกี่ยวกับประเทศไทยมากกว่านี้ สำหรับคริสซี่และเดลนะครับก็เป็นภรรยาแล้วก็ลูกของเขานะครับมาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับเขาบอกว่าวิดีโอที่ดีราคาของชำของคุณนั้นเหมือนจะถูกกว่าที่นี่ในฟิลิปปินส์มากความคิดเห็นถัดมาครับเขาบอกว่าที่น่าตื่นตาตื่นใจในออสเตรเลียร้านขายของชำเหล่านั้นจะมีราคารวมประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ดอลลาร์เนื้อวากิวของเรามันแพงมากความคิดเห็นถัดมาเป็นชาวเน็ตไทยนะครับซึ่งเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงกีฬาตะกร้อว่ากีฬาชนิดนี้เรียกว่าเซปักตะกร้อเล่นมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และรวมอยู่ในเอเชียนเกมด้วยซึ่งประเทศไทยเป็นทั้งแชมป์โลกแชมป์เอเชียนเกมและแชมป์ซีเกมมายาวนานกว่าสามสิบปีโดยมีคู่แข่งหลักคือมาเลเซียแต่ไม่เคยเอาชนะทีมไทยได้เลย ความคิดเห็นต่อมาครับเขาบอกว่าฉันชอบวิดีโอนี้มากเพราะสักวันหนึ่งฉันอยากจะไปเที่ยวเมืองไทยขอบคุณที่แบ่งปันคนถัดมาครับนั่นเป็นวิดีโอที่ดีโปรดรักษาความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตในประเทศโลกที่สามเช่นประเทศไทยเรารักวิถีชีวิตแบบไทยๆกับความสะดวกสบายแบบตะวันตกคนต่อมาครับที่น่าสนใจคือคนในประเทศอื่นยืนเคารพธงชาติของตนทำให้ฉันนึกถึงอเมริกาเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ชาวต่างชาติคนถัดมานั้นไม่แน่ใจว่าเป็นชาวมาเลเซียหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาได้เปรียบเทียบไทยกับมาเลเซียว่าทิมถ้าคุณกำลังมองหาที่จะเลี้ยงดูครอบครัวอย่างน้อยคุณควรลองมาดูมาเลเซียบ้างค่าครองชีพเทียบเคียงได้ภาษาอังกฤษดีกว่ามากโรงเรียนนานาชาติที่ดีในการเลี้ยงดูลูกชายของคุณและภรรยาของคุณเป็นศูนย์กลางหลักของแอร์เอเชียดังนั้นคุณและครอบครัวจึงสามารถบินไปกลับในราคาที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อเที่ยวเป็นมิตรกับครอบครัวมากกว่าประเทศไทยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับเขาบอกว่าฉันสนุกกับสิ่งนี้มากโดยเฉพาะร้านขายอาหารคอมเมนต์ถัดมาครับทิมคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ผิดที่ตอนนี้ฉันกำลังใช้ชีวิตอย่างสนุกกับแฟนสาวชาวไทยฉันมาจากออสเตรเลียซึ่งทิมก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าหลายคนรักมันฉันเข้าใจว่าทำไมและทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเรื่องราวแล้วก็คอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อคลิปวิดีโอของทิมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งยังไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ